สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามีเรื่องที่น่าตื่นเต้นและเหลือเชื่อมาอัปเดตกันแบบด่วนจี๋ สำหรับแฟนๆ กีฬาวอลเลย์บอลแล้วต้องบอกว่านี่คือข่าวดีที่สุดในรอบสัปดาห์เลยก็ว่าได้ ในช่วงเวลาที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราไม่มีโปรแกรมแข่งขันในวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมา แต่กลับมีเรื่องราวที่ทำให้พวกเราต้องขยี้ตาซ้ำแล้วซ้ำอีก เมื่ออยู่ดีๆ อันดับโลกของทีมไทยก็พุ่งขึ้นมาแบบงงๆ จนขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 20 ของโลก ทำเอาแฟนๆ ชาวไทยเฮลั่นกันทั้งประเทศเลยทีเดียว และที่สำคัญไปกว่านั้นคือการสยบข่าวลือที่ว่า วอลเลย์บอลหญิงเวียดนามจะแซงไทยแบบหมดข้อสงสัย ในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเบื้องหลังของเหตุการณ์สุดอัศจรรย์นี้กันครับ ว่าทำไมทีมไทยที่ไม่ได้ลงแข่งถึงมีอันดับโลกพุ่งขึ้น และข่าวลือที่ว่าเวียดนามจะแซงไทยนั้น มันคืออะไรกันแน่ เกิดอะไรขึ้นในการแข่งขันของทีมเวียดนามกับโปแลนด์ พร้อมสรุปผลการแข่งขันคู่ที่น่าสนใจทั้งหมด รวมถึงเหตุการณ์ที่ทีมไทยของเราจะได้เฮและได้รับข่าวดีจากทีมอื่นๆ ด้วย เพื่อให้คุณผู้ชมได้เสพข่าวสารวงการลูกยางแบบเต็มอิ่ม พร้อมข้อมูลที่น่าเชื่อถือและถูกต้อง 100% ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลย
ทุกคนคงจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยที่พักการแข่งขันในวันที่ 23 สิงหาคม ถึงมีอันดับโลกพุ่งขึ้นจากอันดับ 21 ไปสู่อันดับ 20 ได้อย่างน่ามหัศจรรย์ เรื่องนี้ต้องเท้าความกลับไปที่ผลการแข่งขันในคู่ของทีมชาติบัลแกเรียและแคนาดาครับ บัลแกเรียซึ่งเป็นทีมที่อยู่อันดับ 20 ของโลก ณ ขณะนั้น มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 158.79 คะแนน ส่วนทีมชาติไทยมีคะแนนอยู่ที่ 162.93 คะแนน แม้จะมีคะแนนมากกว่า แต่ก็ยังอยู่ในอันดับที่ 21 ในเกมดังกล่าว ทีมชาติบัลแกเรียลงสนามพบกับทีมชาติแคนาดา ผลปรากฏว่าบัลแกเรียเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับแคนาดาไป 1 ต่อ 3 เซต ทำให้บัลแกเรียเสียคะแนนสะสมไปถึง 4.24 คะแนน ส่งผลให้อันดับโลกร่วงลงมาอยู่ที่อันดับ 21 ทันที ทำให้ทีมชาติไทยที่ไม่ได้ลงสนามแต่มีคะแนนสะสมมากกว่า ก็ถูกดันขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 20 ของโลกโดยอัตโนมัติ ซึ่งนี่เป็นข่าวดีที่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเฮลั่นกันทั้งประเทศ เปิดโปงข่าวลือเวียดนามแซงไทยที่ไม่เป็นความจริง ประเด็นร้อนแรงอีกประเด็นที่สร้างความสับสนและกังวลให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยในช่วงที่ผ่านมา คือข่าวลือที่ว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามจะแซงไทยในอันดับโลก ซึ่งข่าวดังกล่าวถูกแพร่กระจายอย่างรวดเร็วก่อนที่การแข่งขันระหว่างเวียดนามและโปแลนด์จะเริ่มต้นขึ้น ข้อมูลเท็จที่ถูกนำเสนอคือ หากเวียดนามสามารถเอาชนะโปแลนด์ได้ 3 ต่อ 2 เซต จะทำให้พวกเขามีคะแนนบวกเพิ่มขึ้นถึง 17.05 คะแนน ซึ่งจะเพียงพอที่จะแซงทีมไทยในอันดับโลกได้ทันที แต่ในความเป็นจริง การแข่งขันในระดับชิงแชมป์โลกนั้น ทุกทีมต่างก็เตรียมพร้อมมาอย่างเต็มที่ และโอกาสที่ทีมอันดับ 22 ของโลกอย่างเวียดนาม จะเอาชนะทีมอันดับ 3 ของโลกอย่างโปแลนด์ได้นั้น แม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่ก็เป็นไปได้ยากมาก อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการแข่งขันจริงคือ เวียดนามสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ได้ด้วยการเอาชนะโปแลนด์ในเซตแรกไป 25 ต่อ 23 แต่หลังจากนั้นก็ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของโปแลนด์ได้ และพ่ายแพ้ไปในที่สุดด้วยสกอร์ 1 ต่อ 3 เซตทำให้สุดท้ายแล้ว อันดับโลกของเวียดนามก็ยังคงไม่สามารถแซงไทยได้แต่อย่างใด ตอกย้ำความเหนือกว่าของทีมไทย และสยบข่าวลือ แม้ว่าในเกมที่เวียดนามพ่ายแพ้ให้กับโปแลนด์ 1 ต่อ 3 เซต พวกเขาจะเสียคะแนนไปเพียง 0.01 คะแนน ถือว่าน้อยมากและเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม ที่สามารถเอาชนะทีมระดับโลกอย่างโปแลนด์ได้ 1 เซต แต่ท้ายที่สุดแล้วคะแนนสะสมของทีมไทย ก็ยังคงมากกว่าเวียดนามอย่างชัดเจน ไทยมีคะแนน 162.93 และเวียดนามมีคะแนน 121.78 ณ วันที่ 24 สิงหาคม 2565 นอกจากนี้การที่ไทยเอาชนะอียิปต์ในนัดเปิดสนาม 3 ต่อ 1 เซตทำให้เราได้คะแนนเพิ่มขึ้นมา 2.15 คะแนน ซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่พอที่จะแซงบัลแกเรียในขณะนั้น แต่ก็เป็นการย้ำจุดยืนที่แข็งแกร่งของทีมไทยในอันดับโลกทำให้ข่าวลือที่ว่าเวียดนามจะแซงไทยนั้น ไม่สามารถเป็นจริงได้ในสถานการณ์ปัจจุบัน และเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าการเสพข่าวสารในยุคนี้ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ และตรวจสอบแหล่งข่าวที่มาอย่างถี่ถ้วน สรุปผลการแข่งขันประจำวันที่ 23 สิงหาคม และโอกาสของทีมไทย นอกจากการแข่งขันที่น่าสนใจของบัลแกเรียและแคนาดาแล้ว ยังมีการแข่งขันคู่อื่นๆ อีกมากมายในวันที่ 23 สิงหาคม ได้แก่ โดมินิกันชนะโคลอมเบีย 3 ต่อ 0 เซต เยอรมันชนะเคนยา 3 ต่อ 0 เซต ญี่ปุ่นชนะคาเมรูน 3 ต่อ 0 เซต จีนชนะเม็กซิโก 3 ต่อ 1 ตุรกีชนะสเปน 3 ต่อ 0 เซต โปแลนด์ชนะเวียดนาม 3 ต่อ 1 และเซอร์เบียชนะยูเครน 3 ต่อ 0 เซตสำหรับทีมสาวไทยของเราจะมีโปรแกรมลงสนามอีกครั้งในวันที่ 24 สิงหาคม โดยจะพบกับทีมชาติสวีเดน ซึ่งเป็นเกมที่สำคัญอย่างยิ่ง หากทีมสาวไทยของเราสามารถเอาชนะสวีเดนได้ จะเป็นการการันตีการเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกทันที ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญของทีมไทยในการแข่งขันครั้งนี้
ในที่สุดเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่า อยู่เฉยๆ อันดับโลกก็พุ่งได้ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของระบบการคำนวณคะแนนอันดับโลกของ FIVB ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันของทีมตัวเองเท่านั้น แต่ยังขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันของทีมอื่นๆ ที่มีผลกระทบต่ออันดับของเราอีกด้วย การที่ทีมไทยของเราได้อันดับโลกพุ่งขึ้นจากอันดับ 21 ไปอยู่อันดับ 20 โดยที่ไม่ได้ลงสนามแข่งขันเลยนั้น เกิดขึ้นจากความพ่ายแพ้ของทีมชาติบัลแกเรียให้กับแคนาดาในที่สุด และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ การสยบข่าวลือที่สร้างความสับสน และวุ่นวายให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยในช่วงที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิง ข่าวที่ว่าเวียดนามจะแซงไทย ได้ถูกพิสูจน์แล้วว่าเป็นเพียงแค่ข่าวปลอม และไม่เป็นความจริง เพราะแม้ว่าเวียดนามจะสามารถสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเอาชนะโปแลนด์ในเซตแรกได้ แต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่สามารถเอาชนะในเกมนั้นได้ และอันดับโลกของพวกเขาก็ยังคงห่างไกลจากอันดับของทีมไทยอยู่มากเลยนะครับ
สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้คือ การเสพข่าวสารในยุคปัจจุบันต้องใช้สติและวิจารณญาณอย่างสูง ไม่ควรเชื่ออะไรง่ายๆ เพียงเพราะเห็นข่าวลือแพร่กระจายอย่างรวดเร็วเท่านั้น ควรตรวจสอบจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือเท่านั้น และสำหรับแฟนๆ วอลเลย์บอลชาวไทยทุกคน ตอนนี้เราสามารถยิ้มและภาคภูมิใจได้แล้วครับ เพราะทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราได้ขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 20 ของโลกอย่างเป็นทางการแล้ว และในวันพรุ่งนี้วันที่ 24 สิงหาคม ทีมสาวไทยของเราจะลงสนามพบกับทีมชาติสวีเดน ซึ่งถือเป็นเกมที่สำคัญอย่างยิ่ง หากทีมไทยสามารถเก็บชัยชนะได้ เราจะสามารถการันตีการเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ทันที ซึ่งเป็นก้าวสำคัญสู่ความสำเร็จในการแข่งขันระดับโลกครั้งนี้ครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมสาวไทยของเรานะครับ และอย่าลืมติดตามผลงานแข่งขัน และร่วมเชียร์ไปพร้อมๆ กันนะครับ